iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ติดฟิล์มรุ่นไหนใช้แบรนด์ไหนดี สี่สองห้า มีคำตอบครับ สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ ผม วี สี่สองห้า degree ครับผม ครั้งที่แล้วนะครับ เราทำรีวิวเคส iPad ไปนะครับ ก็เชื่อว่าลูกค้าของ สี่สองห้า คงจะเลือกเคสกันได้แล้วนะครับ ปรากฏว่ามีคอมเมนต์มาเพียบเลยครับว่าอยากให้ช่วยแนะนำฟิล์มให้หน่อยนะครับสำหรับตัว iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ มันจะติดตัวไหนดี มีแบรนด์ไหนบ้าง ไม่ต้องห่วงนะครับ วันนี้ สี่สองห้า degree จะมารีวิวช่วยเลือกฟิล์ม iPad ให้กับตัว iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด ของคุณกันเองครับและก่อนที่จะไปชมรีวิวกันนะครับ ยังไงฝากกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้กับ สี่สองห้า degree ด้วยครับผม เราจะมีรีวิวสินค้าเคส Accessory Gadget มาให้ดูกันทุกสัปดาห์เลยครับผม ก่อนอื่นนะครับ ทุกคนต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ ว่าฟิล์ม iPad เนี่ยหลักๆ มันจะมี สาม ประเภทด้วยกันนะครับ ก็ หนึ่ง ฟิล์มกระจกแบบใสนะครับ สอง ฟิล์มแบบด้านนะครับ แล้วก็ สาม ฟิล์มกระดาษนะครับ หรือที่เขาเรียกกันว่า Paperlike ครับผมซึ่งจริงๆ เนี่ยถ้าอยากรู้รายละเอียดความแตกต่างของฟิล์ม สาม ประเภทเนี่ยเราเคยทำรีวิวแบบละเอียดเจาะลึกนะครับ มีข้อมูลอย่างแน่นเลยนะครับ แนะนำว่าสามารถไปดูกันก่อนได้นะครับ ทุกคนดูแล้วก็จะรู้ว่า สาม ประเภทเนี่ยต่างกันยังไงและไลฟ์สไตล์เราเหมาะกับแบบไหนนะครับ แต่ถ้าเกิดขี้เกียจไปดูนะครับ เดี๋ยวเรามีrecap สรุปสั้นๆ ให้ดูว่า สาม ตัวแบบนี้ต่างกันยังไงครับถ้าใครนะครับเน้นคุณภาพของหน้าจอ iPad ไม่ต้องการให้แสงสี drop นะครับ รวมไปถึงว่าชอบดู Netflix ดู YouTube เน้นการป้องกันการกันกระแทกนะครับ ตัวที่คุณต้องดูนะครับคือตัวฟิล์มกระจกใสครับ และถ้าใครนะครับเป็นสายเกมเมอร์นะครับเน้นการ touch ลื่นนะครับเน้นเล่นเกมนะครับแล้วก็ไม่ชอบรอยนิ้วมือที่ขึ้นที่หน้าจอนะครับฟิล์มที่คุณต้องดูคือฟิล์มด้านครับผมแต่ถ้าใครนะครับเป็นสายใช้ Apple Pencil หนักๆนะครับจะวาดจะเขียนนะครับจดเลคเชอร์นะครับหรือว่า Drawing อะไรพวกนี้นะครับชอบสัมผัสที่มันเหมือนกับกระดาษนะครับ feeling เขียนกระดาษจริง ต้องดูตัวฟิล์มกระดาษหรือ Paperlike ครับ ซึ่งถ้าสรุปสั้นๆ มันก็จะประมาณนี้ครับผม แต่ถ้าอยากได้ข้อมูลละเอียดนะครับ ก็ยังแนะนำให้ไปดูคลิปที่เราเคยทำไว้แล้วครับผม เชื่อว่าดูแล้วเนี่ยจะบอกได้ว่าตัวเราเหมาะกับตัวฟิล์มแบบไหนครับ เรามาเริ่มกันที่ตัวฟิล์มกระจกใสกันก่อนเลยครับผม คือจริงๆเนี่ย iPad มันเพิ่งเปิดตัวมานะครับ ดังนั้นมันก็จะมีตัวฟิล์มที่เลือกได้จำกัดนะครับ ตอนนี้เราหามาได้ สาม ตัวนะครับ ก็จะมี Panzer Glass นะครับ แล้วก็ อี เอส อาร์ แล้วก็ของตัว Hi Shield นะครับผม สาม รุ่นนี้ครับ ซึ่งเราจะมาเริ่มจากในเรื่องของความใสความคมชัดนะครับ พวกความสว่างของหน้าจอกันนะครับ ทั้ง สาม ตัวเนี่ยจริงๆ มันเป็นจุดเด่นของตัวฟิล์มกระจกใสอยู่แล้วที่จะทำเรื่องนี้ได้ดี ซึ่งจากที่เราดูนะครับ มันก็ค่อนข้างใกล้เคียงกัน ไม่ค่อยมีอะไรแตกต่างกัน ทำได้ดีทั้ง สาม รุ่นครับ ถัดมามาดูในเรื่องของความลื่นในการทัชสกรีนกันบ้างนะครับ ตัวที่สัมผัสแล้วลื่นที่สุดจะเป็นของ อี เอส อาร์ ครับผม รองลงมาจะเป็นของ Panzer Glass นะครับ และตัวที่สัมผัสลื่นน้อยกว่าชาวบ้านนะครับ ก็จะเป็นของตัว Hi Shield ครับ ถัดมานะครับเป็นเรื่องของรอยนิ้วมือกันบ้างนะครับผมตัวเนี้ยเราจะทำการทดสอบโดยการที่เอานิ้วเนี่ยไปแตะที่บริเวณฟิล์มในจุดเดียวกันประมาณ ยี่สิบ ครั้งนะครับเพื่อเปรียบเทียบกันว่าเป็นยังไง คือสำหรับตัวที่จริงๆอ่ะรอยนิ้วมือนะครับจะค่อนข้างบางนะครับแล้วก็ขึ้นค่อนข้างน้อยนะครับก็จะมีในส่วนของตัว อี เอส อาร์ กับ Panzer Glass นะครับสองตัวเนี้ยทำได้ดีใกล้เคียงกันครับผมส่วนของ Hi-Shield นะครับรอยนิ้วมือจะขึ้นขึ้นมาชัดเจนกว่าอีกสองตัวครับถัดมานะครับในเรื่องของการป้องกันนะครับถ้าเน้นการกระแทกเนี่ยตัวที่เราแนะนำเลยคือตัว Panzer Glass ครับผมตัวเนี้ยทางแบรนด์เขาทำมานะครับร่วมงานกับตัว Asahi Glass จากญี่ปุ่นนะครับทำให้ได้กระจกที่คุณภาพดี และทางเราเนี่ยเคยเอาตัว Panzer Glass นะครับไป drop test กับ iPhone มาแล้ว ซึ่งถือว่าป้องกันได้ดีมากนะครับดังนั้นถ้าเกิดเน้นในเรื่องของการกันกระแทกโดยเฉพาะนะครับ Panzer Glass ค่อนข้างโดดเด่นกว่าอีกสองตัวครับมาดูในส่วนเรื่องของการติดตั้งกันบ้างนะครับตัวที่ติดง่ายที่สุดนะครับก็จะเป็นของ อี เอส อาร์ ครับผมเขาจะมีแถมกรอบมาให้ด้วยนะครับทำให้เล็งติดได้ง่ายมากๆรองลงมานะครับก็จะเป็น Panzer กับ Hi-Shield ที่ถือว่าติดง่ายได้พอๆกันครับเป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับตัวฟิล์มกระจกใสนะครับก็จะสังเกตว่าแต่ละแบรนด์ก็จะมีจุดเด่นที่แตกต่างกันออกไปนะครับคือถ้าใครอยากลงทุนกับตัวฟิล์มกระจกที่พรีเมียมไปเลยนะครับสำหรับหมวดใสนะครับเราแนะนำตัวฟิล์ม Panzer Glass ครับผมตัวเนี้ยคือตัววัสดุเขาก็ดีนะครับคุณภาพดีได้เรื่องการกระแทกอีกด้วยนะครับตัวเนี้ยถือว่าเป็นตัวที่พรีเมียมสุดในบรรดาฟิล์มกระจกใสครับ ส่วนสำหรับตัว อี เอส อาร์ กับ Hi-Shield ตัวเนี้ยจะเป็นหมวดของแบบคุ้มค่าคุ้มราคานะครับผมซึ่งสำหรับถ้าเป็น อี เอส อาร์ เนี่ยก็จะได้ประโยชน์ในเรื่องของกรอบที่มาช่วยติดด้วยรวมไปถึงทัชสกรีนลื่นด้วยแต่ว่าทั้งสองตัวเนี่ยก็ถือว่าเป็นหมวดคุ้มค่าคุ้มราคาสบายกระเป๋าครับและถ้าใครนะครับอยากได้ข้อมูลไปเปรียบเทียบกันละเอียดละเอียดนะครับเรามีทำตารางไว้ให้ดูนะครับไปชมกันครับ ถัดมานะครับเป็นฟิล์มกระดาษหรือ Paperlike นะครับซึ่งในวันนี้นะครับเราจะมีทั้งหมด หก ตัวด้วยกันเลยครับผมซึ่งวิธีการทดสอบที่เราจะทำในวันนี้นะครับเราจะตัดแบ่งนะครับตัวฟิล์มกระดาษนะครับมาแปะใน iPad ตัวเดียวกันนะครับผมซึ่งอันเนี้ยก็จะเป็นตัวฟิล์มกระดาษทั้ง หก รุ่นนะครับแล้วเวลาเราทดสอบแต่ละหัวข้อเนี่ยเราจะได้เปรียบเทียบความแตกต่างของแต่ละตัวกันได้ซึ่งหัวข้อแรกที่เราจะทดสอบนะครับก็จะเป็นเรื่องของตัวความสว่างหน้าจอความคมชัดนะครับเดี๋ยวมาเปิดดูกันนะฮะ คือจริงๆอ่ะเป็นเรื่องธรรมดานะครับของตัวฟิล์มกระดาษอ่ะที่ตัวสีสันหน้าจอความคมชัดความสว่างจะมีการ drop ลงเมื่อเปรียบเทียบกับหน้าจอ iPad ปกติอยู่แล้วนะครับเป็นจุดด้อยของตัวฟิล์มกระดาษอยู่แล้วครับทีเนี้ยเมื่อเปรียบเทียบทั้งหกตัวนะครับแม้จะเป็นฟิล์มกระดาษที่ไม่เหมือนกันนะครับแต่ rate ในการ drop ลงมานะครับไม่ว่าจะเป็นความสว่างความคมชัดสีสันนะครับก็จะลดลงมาใน rate ที่พอๆกันคือลดลงมาจากหน้าจอปกติเล็กน้อยครับผมนะฮะเราจะเห็นเลยว่าตอนเล่นเนี่ยเล่นดูวิดีโออะไรพวกเนี่ยมันก็จะดูแบบคล้ายๆกันครับผมแต่ข้อแตกต่างที่เราและทีมงานสังเกตกันนะครับมันเป็นเรื่องของตัวเม็ดสีหรือ grain ครับผมถ้าใครนึกไม่ออกนะครับคิดถึงเวลาที่เราเอากล้องมือถือไปถ่ายกลางคืนนะครับเราจะเห็นพวกเม็ดสีเล็กๆขึ้นมาในภาพก็อันนั้นนะครับที่เรียกว่า grain ครับผมซึ่งจริงๆอ่ะจากที่เราสังเกตนะครับ grain ของฟิล์ม iPad แต่ละรุ่นเนี่ยก็จะมีไม่เท่ากันนะครับและจริงๆอ่ะ grain บนฟิล์ม iPad อะครับถ้าเรามองไปที่ iPad แบบแวบๆอะไรพวกเนี้ยไม่ค่อยส่งผลอะไรครับผม มันจะส่งผลเวลาที่เราอ่านอะไรที่ตัวอักษรเยอะๆนะครับ เราจะสังเกตว่าขอบตัวอักษรมันจะไม่ค่อยคมนะครับ ซึ่งจริงๆอ่ะถ้าเราอ่านไปในระยะเวลานานๆเนี่ย มันจะส่งผลให้มันไม่ค่อยสบายตา ซึ่งถ้าฟิล์ม iPad ตัวไหนเนี่ย grain มันมีเยอะๆ หรือเห็นชัดๆแบบเนี้ยก็จะส่งผลในเรื่องนี้ค่อนข้างเยอะครับ ซึ่งสำหรับตัวฟิล์ม iPad นะครับที่ grain ค่อนข้างน้อยนะครับ สังเกตค่อนข้างยากนะครับ ก็จะมีตัว Panzer Glass Genius Gadget แล้วก็ Hi Shield ครับผม ส่วนตัวที่แบบตัว grain มันจะเห็นค่อนข้างชัดเจนนะครับ แบบมันสังเกตได้ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็จะมีของ อี เอส อาร์ กับตัว Switch Easy ครับ ต่อมานะครับดูในเรื่องของ texture หรือผิวสัมผัสกันบ้างนะครับ ในกลุ่มของฟิล์มกระดาษเนี่ยถ้าผิวสัมผัสมันจะแบ่งได้เป็น สอง กลุ่มด้วยกัน ก็คือผิวหยาบกับผิวเรียบครับ ซึ่งในกลุ่มผิวหยาบนะครับก็จะมี Genius Gadget นะครับ Hi Shield แล้วก็ Switch Easy ทั้ง สอง รุ่นนะครับ ส่วนในกลุ่มผิวเรียบนะครับจะมี Panzer Glass แล้วก็ อี เอส อาร์ ครับผม ซึ่งความแตกต่างของผิวหยาบผิวเรียบเนี่ยมันจะแตกต่างในเรื่องของการเขียนด้วยปากกากับการทัชสกรีนครับผม คืออย่างตัวกลุ่มผิวหยาบเนี่ยจริงๆอ่ะมันเน้นสำหรับคนที่อยากจะใช้ Apple Pencil เป็นหลักเลยครับผม เพราะว่าในเรื่องของตัวสัมผัสนะครับ ในเรื่องของเสียงนะครับ ความหยาบของมันเนี่ยจะคล้ายผิวสัมผัสของกระดาษมากๆนะครับ จะได้ประสบการณ์ที่ดี แต่ด้วยการที่มันเน้นในจุดนี้มากๆนะครับ ดังนั้นความหยาบของมันเนี่ยจะทำให้เวลาเราไปทัชสกรีนเนี่ยมันจะไม่ค่อย smooth เท่าไหร่นะครับ จะมีความกระด้างนิ้วครับผม กลับกันนะครับพอมันเป็นกลุ่มผิวเรียบเนี่ยมันเหมือนเกิดมาเพื่อ balance ในกลุ่มที่เน้นทั้งในเรื่องของการใช้ Apple Pencil นะครับแล้วก็เน้นในเรื่องของการทัชสกรีนด้วยครับผม คือตัวเนี้ยมันยังได้feeling แบบกระดาษอยู่แต่มันจะสู้แบบหยาบไม่ได้นะครับ มันจะมีความแบบลดความเหมือนกระดาษลงมานะครับ แต่มันแลกมาเนี่ยพอมันไม่หยาบเกินไปครับ เวลาเราทัชสกรีนที่หน้าจอเนี่ยมันยังมีความ smooth มีความลื่นนิ้วอยู่นะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคิดง่ายๆนะครับเน้นใช้ Apple Pencil เป็นหลักก็ดูแบบผิวหยาบไปเลยครับผม แต่ว่าถ้าเกิดใช้จริงเนี่ยทั้ง Apple Pencil และเน้นความลื่นของการทัชสกรีนด้วย ก็ดูแบบผิวเรียบครับ ต่อมานะครับเป็นเรื่องของการติดตั้งนะครับ ตัวที่ติดตั้งได้ง่ายที่สุดในกลุ่มฟิล์มกระดาษนะครับก็จะมีตัว Genius Gadget กับ Hi Shield นะครับผมสองตัวนี้เขาจะมีการแบ่งส่วนออกมาให้นะครับทำให้สามารถติดได้ง่ายๆนะครับรองลงมานะครับจะเป็นตัวของ อี เอส อาร์ นะครับซึ่งตัวนี้เขาจะมีการ mark จุดนะครับที่ช่วยในเรื่องของการติดตั้งครับผมส่วนรุ่นอื่นๆนะครับตัวนี้จะต้องลอกฟิล์มออกทั้งแผ่นนะครับแล้วเราต้องเล็งดีๆเพื่อไม่ให้มันเบี้ยวนะครับก็จะติดเป็นรองกับไอ้ที่เราพูดมาอีกทีหนึ่งครับดูมาถึงตรงนี้อาจจะมีมึนๆกันบ้างนะครับผมเดี๋ยวไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราสรุปให้จะได้เลือกกันง่ายๆว่าฟิล์มกระดาษแบบไหนดี ถ้าเกิดอยากจะเลือกฟิล์มกระดาษต้องตัดสินใจก่อนว่าเอาหยาบหรือเรียบนะครับถ้าเน้น Apple Pencil นะครับเน้น Feeling เอาหยาบไปเลยนะครับเน้นทั้งทัชสกรีนแล้วก็เขียนด้วยนะครับให้ดูแบบเรียบ ทีนี้มาดูแบบเรียบก่อนนะครับเรียบเนี่ยเราก็จะมีส่วน Panzer Glass กับ อี เอส อาร์ นะครับถ้าเกิดเป็นตัวของ Panzer Glass เนี่ยมันก็จะเป็นแบบพรีเมียมนะครับจุดเด่นมันเลยเนี่ยคือเรื่องของ grain นะครับที่ผิวมันละเอียด หน้าจอก็จะยังสวยอยู่สวยกว่าของตัว อี เอส อาร์ นะครับและจริงๆอ่ะมี anti bacteria ด้วยนะครับซึ่งก็เหมาะกับยุคนี้เหมือนกัน ส่วนของตัว อี เอส อาร์ นะครับตัวนี้จะเหมือนเป็นแบบ budget นะครับราคาสบายกระเป๋าได้เรื่องติดง่ายมา แต่ว่าราคามันจะเน้นความคุ้มค่าครับผมทีเนี้ยถ้าเกิดเน้นแบบหยาบนะครับเน้นเขียนนะฮะตัวที่เราอยากแนะนำเลยนะว่าแบบมันหยาบสุดและเขียนสนุกสุดนะเนี่ยครับ Swiss Easy ทั้ง สอง รุ่นเลยครับผมตัวนี้จะหยาบสุดในบรรดาแบบหยาบแล้วเขียนเนี่ยมันแน่นอนนะครับ สนุกแน่นอนตัวนี้ ส่วนตัวของที่เป็น Genius กับของ Hi-Shield ครับสองตัวเนี้ยความหยาบความมันมือยังเป็นรองของตัว Swiss Easy แต่ได้เรื่อง grain น้อยนะครับ ดังนั้นภาพของมันจะคมชัดดูสบายตากว่านะครับ และ สอง ตัวเนี้ยยังถือว่าเป็นตัวฟิล์มกระดาษที่ติดง่ายที่สุดด้วยนะครับ และจริงๆนะครับ Swiss Easy เขามีมาให้ สอง รุ่นนะครับ ก็จะมีตัว Paper Light นะครับกับ Paper Light Note นะครับ ทาง Swiss Easy เขาบอกมาว่าจริงๆอ่ะถ้าเป็นตัว Note นะครับจะออกแบบมาเน้นการเขียนโดยเฉพาะเลยครับผม มันจะได้ความสากมากกว่า เสียงเหมือนกระดาษมากกว่า ถามว่าต่างกันไหมต่างนะครับ แต่ว่าต่างกันถึงขนาดประสบการณ์เปลี่ยนไปเลยไหม ตามความเห็นของเราว่าไม่ต่างกันมากขนาดนั้นนะครับ อันนั้นถ้าการจะเลือก สอง ตัวนี้จริงๆอ่ะจุดที่มันได้ของรุ่นโน้ตนะครับเขาจะมี Blue Light Cut มาให้ด้วยนะครับ ช่วยถนอมสายตานะครับ ก็ตัดสินใจเลือกอยู่ตรงนี้เลยนะครับว่าอยากได้ Blue Light Cut ด้วยหรือเปล่าครับ และแน่นอนครับเรามีตารางสรุปมาให้ครับไปดูกันฮะ และตัวสุดท้ายนะครับเป็นฟิล์มด้านครับ ตัวเนี้ยเหมาะกับสายเล่นเกมแล้วก็ไม่ชอบรอยนิ้วมือนะครับ จริงๆ ถ้าในคลิปเนี่ยมีให้เลือกตัวเดียวก็คือของ Hi-Shield เลยครับผม อันนั้นตัวนี้เป็น Anti Fingerprint นะครับรอยนิ้วมือขึ้นยากนะครับ touch ลื่นนะครับ เหมาะกับคนที่แบบเล่นเกมอยู่แล้วนะครับ ถ้าเน้นเล่นเกมดูตัวนี้ได้เลย เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับรีวิวฟิล์ม iPad Pro สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ ก็หวังว่าจะมีประโยชน์แล้วก็ทุกคนสามารถเลือกตัวฟิล์ม iPad ที่เหมาะกับตัวเองได้นะครับ คลิปเนี่ยมันก็เหมือนเป็นการอัปเดตนะครับฟิล์ม iPad ตัวใหม่ๆที่มีมานะครับให้มาเลือกกันได้นะครับผมยังไงนะครับถ้าอยากให้เรานะครับรีวิวแนะนำสินค้าตัวไหนนะครับก็คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้นะครับเดี๋ยวผมจะไปตามอ่านเองครับผมและถ้าดูคลิปนี้แล้วเป็นประโยชน์นะครับฝากกดไลค์และกด Subscribe ไว้ให้ด้วยนะครับและถ้าเกิดดูฟิล์ม iPad ในคลิปนี้แล้วอยากซื้อนะครับเชิญได้เลยที่นี่ครับ ดับเบิลยู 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 ดอท สี่ สอง ห้า ดีกรี ดอท คอม รีวิวชัด คัดของดี สั่งง่าย ส่งไว ได้ของชัวร์ครับ